สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผม ทีเด็ดในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับ เด็ดไม่เด็ดบ่แน่เด้อครับผม เพราะว่าพอหรือว่าอาจารย์เพิ่นก็โทรมาหลายสายมากครับพี่น้องเนาะ ไม่ปล่อยไม่ได้แล้วครับผม สำหรับตัวเลขของอาจารย์พานทองครับผม ทีเด็ดในคลิปนี้ เม็ดเดียวเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ครับ บ่ได้ตามแนวทางตัวเลขอาจารย์หลายงวดมาแล้วครับผม ครับ งวดนี้เพิ่นมั่นใจทีเด็ดที่จะปล่อยให้พี่น้องที่ได้พิจารณาเบิ่งไปนำกันเด้อครับผม เม็ดเดียวเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ เผลอบ่ได้เด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้เพิ่นเคยให้เม็ดเดียว 38 ครับผม เข้าเต็มๆ ครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์พานทอง เก้ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ครับ ไปรับชมรับฟังทีเด็ดกับอาจารย์พานทอง งวดวันที่ 16 มิถุนายน 68 กันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ อาจารย์เก้ามาเชียร์ สวัสดีครับผม
ครับผม
สบายดีบ่ครับผม
ครับ สบายดีครับ
ครับ เอาทักทาย FC ในเด้ออาจารย์ครับผม
เป็นจังได๋ เฮ็ดหยังซุมื้อนี่นะ
ครับ ครับ ก็คือเก่าแล้วอาจารย์ครับผม
ก็เห็นไปหันมานี่เรื่อยๆ อยู่แหละ
ครับ เป็นจังไดอาจารย์ งวดนี้คันแข้วหลายบ่ครับผม
โอ้ ให้มาแต่ต่องวด
โอ้ ไม่เปลี่ยนแปลงเลยบ่
ไปแต่วันที่ 2
ครับ ยังชุดเดิมบ่
ชุดเดิม
ชุดเดิม ครับ
เอา 567 567 มาตัวหนึ่ง
เลขเด่นบ่ครับผมนี่
ครับ
567
มาหนึ่งตัว
ครับผม 567 มาหนึ่งตัว
จับคู่
บนก่อนนะครับผม
บนอะไรครับ
วิ่งตัวใดครับผม
วิ่ง 4 หลัก โอ้ย วิ่ง 0 หลัก 10
วิ่ง 0 หลัก 10
ครับ
วิ่ง 0 หลัก 10 ครับผม สอง
107
107 ครับผม
อันนี้ 107 ของ 104 ของประกายนะ
107 ของอาจารย์ 104
107 ของผม
พี่ประกาย
ครับ
เอา 104 กับ 107 ครับผม
ครับ
อาจารย์พานทอง
ของประกาย 104 ของผม 107
ครับ
แล้วก็ล่าง
ตัดเด่นนะครับผม
วิ่งล่าง
วิ่งล่าง
วิ่ง 4 หลัก 10
4 หลัก 10
48ตัวเดียว
48ตัวเดียว ปล่อยตั้งแต่ต่องวดนะครับผม
ครับตั้งแต่ต่องวดเลย
48ไม่เปลี่ยนแปลงครับผม
ครับไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ครับ
ลงวันนี้นะ
ครับผมลงวันนี้แล้วครับผม
แต่ของประกายน่ะ014ไป4104ของประกาย
104ครับ ของอาจารย์จะเป็น107
107
เอา ไผ่เนาะบ้านนี้เนาะ
แข่งกันเบิ้ง
เนี่ย <laughs> เอาครับผมระหว่าง7กับ4
แต่ว่าดับของหลวงพ่อ
ศรีสะเกษ
ยังกะ
ครับผม
ฮะ
อาจารย์ ปู่ศรีสะเกษ
ผู้ศรีสะเกษ
ครับ
ว่าดับดอกหวยอ่ะ
เอาบอยู่มาครับผม
เอาไปอยู่
เอาบอยู่เลยเจออาจารย์พานทองมาเนี่ย
พอในหนังสือนี่ มันไม่มีหลักเกณฑ์เลย
หืม โอ้เลขดับ
ในหนังสือมันบ่หลักเกณฑ์เลย
บ่ดับ7บ่ครับผม
มันหลักหน่วยเลย
แต่ว่าเพิ่นก็ว่า7นี่ ดับแค่10หน่วยได้ครับผมลอยไปได้
ลอยไปบ่ได้
โอ้ต้อง10หน่วยเท่านั้น
ครับต้อง10หน่วยเท่านั้น
ครับผม เอา ระหว่างปู
ผมกำลังตีให้งวดนี้
กับอาจารย์ครับผมผู้หนึ่งเด่นผู้หนึ่งดับ
ครับ
ผู้หนึ่งเด่นผู้หนึ่งดับ เพิ่นว่า
ของเก่าไม่ใช่มี0มี6มีอย่างเนี้ยตัว
อันใดครับผม
เลขเก่ามันเสีย เลขพวงอะไร
456
สี่มาหลักหน่วยสี่มาหลักสิบ ล่าง
ครับผม
หาหกมาเด้อ
456แม่นแม่นครับผม
หาหกมาตัดทิมเลย
วันซี่ละเด่นแล้ว
ครับเด่นน่ะเด่นสี่เด่น
ครับ
แต่เลขพวงอะไรศูนย์เด่นนะ
ครับผม
ครับ
เอาอาจารย์ก็วิเคราะห์ไปนำครับผม
ครับ
107 48นี่แล้วมันตัวหมักเนี่ย
48นะ48เหรียญมีไทยเหรียญไหนหมดเลย
<laughs> พอยึดแผงได้ยิบให้หมดเลย
ครับผมเรียนเป็นแบตเตอรี่ไว้อีก5 ใบ
ลอตเตอรี่หาใบครับผม
ครับ
อาจารย์พานทอง48
ครับ
ถือว่าหน่อยเด้อครับผมเนี่ยเดี๋ยวจะไป
จะคิดว่าสี่สีมาบนนะสี่บ่มาบนแน่นอน
ก็ถ้าลอตเตอรี่ก็จะได้เลขล่างเลยครับผม48เนาะ
ครับเลขล่างน่ะเลขล่างล่ะ
ครับผม
48
นี่แหละครับอาจารย์พานทองขั้นเขียวหลายได้อครับผมงวดนี้
แค่ไปซื้อตัวอื่นเด็ดขาด
อย่าไปซื้อตัวอื่นได้ขาด
ครับซื้อเสียเงินซื้อ
เลขออกตัวเดียวคือ 48
แต่ซื้อ 48นั่นโอเคเลย
โอ
ล่าง้
ที่ยังเพิ่นมั่นใจตัวนั้น38ได้ครับผมตรงๆเลยครับพี่น้องเนาะ
ครับ
วันนี้48
ครับ48
ล่างอย่างเดียว
ครับล่างอย่างเดียว
นี่แหละครับผม นานๆอาจารย์จะมาได้ครับผม
ครับ ลงมื้อนี้แล้ว
ลงมื้อนี้แล้วครับผม ครับ ลงมื้อนี้ให้พี่น้อง FC เลยครับผม วันนี้วันอาทิตย์ที่ 15 ครับผม
ตัดไว้ให้ลูกชายแล้ว
โอ้ ครับผม อูน้ำชัย
48 ล่าง
ครับ
แล้วก็ 107 บน
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับผม เอา
ปล่อยไปแต่จังหวัดพุ่น
ลองเบิ่ง จะฝากไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ไว้คือกันครับผม 48
ครับ หาไว้เลย หาไว้เลย
ครับ 47
แต่ว่าบ่
เอา 48 ครับผม
เอาให้ได้
ครับ
งวด 02 งวด 20 ซื้อ 207
ครับ
แล้วก็ซื้อ 527 วันนั้นน่ะ
ผิดอย่างละแต้ม
ครับ
งวดนี้ก็อย่าลืมตัดเลนนะครับผม
งวดนี้บ่ผิดเลย งวดนี้จ๋าๆเลย
จ๋าๆเลย
ครับ
จ๋าๆเลยครับผม
ขอให้ร่ำๆรวยๆ ขอให้โชคดีนะพวก
ครับ
FC ก็ได้
เช่นกันเด้อครับผม อาจารย์คือกันครับผม
ตัง
เขามาเชียร์คือกัน ครับ โชคหมานไปนำกันครับผม
เราเชียร์คือกันนั่นล่ะ
ครับผม
ได้ยินข่าวว่าเหลือ 30 บาทแม่นบ่
32 บาทครับผม
32 โว้ย
เอามาหยังติ
เอามาหยัง
<laughs> 32 บาท
ใช่
ครับ
อันแมวก็ค้ำคุณอีหลี แมวก็ได้
โอ้ย ค้ำคุณอีหลี
เออ
20 กับ 52
เออ
ได้ส่ำนั้นแหละอาจารย์
มันสิมาอยู่ <laughs> มันสิมาอยู่นำเก่าเสียอีกนะ
เนี่ยมาอยู่ มันมาอยู่ขั้วยครับผมนี่
เออ
คาบลูกมาอยู่ขั้วย
เออ เออ
ครับ เอา
เรื่องเลยครับ
ขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม อาจารย์พานทองครับ ตัวเด่นบนล่างเพิ่นให้ 5 6 7 ครับผม ครับ ส่วนมากจะเป็นเลขเด่นบนนะครับผม ตัวนี้ส่วนมากจะมาบน 5 6 7 ครับ สำหรับเลขวิ่งบนของอาจารย์ก็คือ 0 หลัก 10 ครับผม วิ่งบน 0 หลัก 10 สามตัวบนเม็ดเดียว 107 ครับพี่น้อง 107 ตัดเลนก็จะได้ 07 ได้ครับผม ครับ สำหรับเลขล่างครับพี่น้องเนาะ มาที่เลขล่าง 4 หลัก 10 ตัวเดียวครับผม เม็ดเดียว เพื่อนให้ยะหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับพี่น้อง 48 ตรงๆเลยครับผม 48 ตรงๆ ครับ เอาท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน ครับ ในวันที่ 16 มิถุนายน 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ